สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเจนจะพาไปเที่ยวที่ Everland นะคะ Everland อยู่ที่ชุนชอนนะคะ ประเทศเกาหลีใต้นะคะทุกคนซึ่งที่นี่นะคะก็เปิดได้ประมาณปีกว่าแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะในการออกไปเที่ยวนะคะ ข้างนอกชอบออกไปสถานที่ต่างๆนะคะ แต่ละวันนะคะก็คือเจนอะจะไปเที่ยวคาเฟ่นะคะ หรือว่าจะหาสถานที่ที่น่าสนใจนะคะ เพื่อที่จะไปเยี่ยมชมนะคะ ก็ตั้งแต่อยู่ชุนชอนมานี่นะคะ ก็มีคาเฟ่สวยๆเยอะมากนะคะ ซึ่งเจนก็ตะลอนไปแบบไปเยอะมากอะจนแบบว่ามันเริ่มจะหมดที่ที่เราจะต้องอยากจะไปแล้วนะคะ ก็บางสถานที่เราก็ไปซ้ำนะคะ ไปซ้ำถึงสองรอบอะค่ะ ซึ่ง จริงๆอะไปแค่ครั้งเดียวก็น่าจะเกินพอใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีอยู่ที่หนึ่งคือไป3รอบแล้วอะทุกคน ซึ่งแบบโอ้ คือแบบเป็นสายคาเฟ่จริงๆนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะเราพามาที่ นี่เลย Everland นะคะ จะเป็น เมืองแห่งโลก จินตนาการโลกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เจนก็คือจะบอกว่าเจนอะไม่ถนัดเรื่อง แบบนี้เลยนะคะ จริงๆอะเจนไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้เลยนะ แต่ว่าพอดีว่า เพื่อนนะคะชวนนะคะ ชวนเพราะว่าเพื่อนเพื่อนของเพื่อนนะคะทำงานที่นี่นะคะ แล้วเขาอะก็อยากจะเจอนะคะ อยากจะ พาเที่ยวก็คือเขานำเสนอมากนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่ฝนตกแล้วซึ่งคนนะคะก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะ ก็ดีนะที่คนไม่เยอะแต่จริงๆอะ มันเป็นสถานที่ที่กว้างขวางมากๆ ซึ่งถ้าคนเยอะอะมันก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ไม่แออัดเนาะ ก็ถ้าคนเยอะก็ดีนะ ก็คือเราก็จะได้แบบเจริญหูเจริญตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มองเพลินเนาะ เพราะว่า คือเจนอะชอบประเทศเกาหลีก็เพราะแบบว่า คือประเทศเขาอะมันบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็ผู้คนก็คือแบบ ผู้หญิงก็สวยนะคะ หน้าตาดีผู้ชายก็คือหล่อหน้าตาดีนะคะ หรือถึงจะไม่หล่อแต่ก็คือแต่งตัวดีอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือเราเป็นต่างชาตินะคะ เรามาอยู่ที่นี่เราก็รู้สึกว่าชอบแบบ สนใจในความเป็นเกาหลีอะสนใจในแบบวัฒนธรรมของเขา แล้วก็สนใจที่จะแบบ ชอบมองนะว่าเขาแต่งตัวสไตล์ไหนเขา ทรงผม ชอบทรงผมประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันก็จะเป็นสไตล์ Korea style นะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขา เขาก็จะแบบมีความน่ารัก คือชอบมองอะถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบ แต่งหน้ายังไง แต่งหน้าแบบไหนสไตล์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบสังเกตเนาะ แต่ว่าไม่ได้แบบไปมองแบบจ้องอะไรใครขนาดนั้นนะคะ แค่แบบ ก็แบบมีความชอบอยู่แล้วเนาะ มีความชอบแบบว่า วัฒนธรรม แล้วก็ สถานที่สวยงามนะคะแล้วก็ผู้คนนะคะการ นั่นแหละค่ะการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยคือชอบศึกษาเนาะศึกษาอะไรที่แบบมัน เราไม่เคยสัมผัสอะไรเงี้ยค่ะเราก็อยากจะรู้เนาะ โอเค และนี่นะคะก็ขึ้นมาบนหอคอยแล้วนะคะจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ automatic เนาะที่แบบ ขึ้นมาแล้วก็คือมันก็จะแบบ หมุนรอบทิศทางนะคะให้เราได้แบบมองไปรอบๆนะคะพื้นที่อันนี้ก็คือจำไม่ได้แล้วนะคะว่ากี่ ตารางวาใช่ไหม <laughs> เออก็เนี่ยค่ะก็เจนชอบที่สุดก็คือขึ้นมาบนนี้นะคะขึ้นมาบนหอคอยนี้แต่ว่าถ้าเป็นพวกเครื่องเล่นอะไรเงี้ยวันนี้ฝนตกก็เลยแบบ ไม่ได้เล่นแต่จริงๆอ่ะคือเจนอ่ะกลัวกลัวเครื่องเล่นนะเจนไม่ชอบเล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่ วันนี้มาก็เพราะว่าเพื่อนชวนนะคะแล้วก็โอเคอยากจะมาเปิดหูเปิดตาไหนๆก็มาที่นี่แล้วถ้ามันมีอะไรที่เป็นแลนด์มาร์คที่เป็นสถานที่สวยๆเก๋ๆเราก็อยากจะไปชมเนาะโอเควันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะที่เอเวอร์แลนด์ นี่ก็สภาพก็คือฝนตกนะคะทุกคนตอนนี้เจนก็ถ่ายคลิปออกไปก็คือฝนนะมันเปียกอยู่ด้านนอกมันไม่สามารถที่จะเช็ดได้นะทุกคนเจนก็จะอัดคลิปไปแบบเนี้ยให้ดูเรื่อยๆนะคะก็ ต้องขออภัยในความที่แบบมี
지금 이곳 은 레고 랜드 전망대의 가 장 높 은 곳 으 로 지상으로 부 터 43m,
คราบฝนนะคะเกาะอยู่ที่กระจกนะคะทุกคนอาจจะแบบ ได้ภาพที่ไม่สวยเท่าไหร่นะคะวันนี้ก็
건물 약 20층 의 높이 에서
ได้แค่นี้นะคะทุกคนก็พยายามที่สุดแล้ว
호반의 도시 춘 천 중 도 의 아름다운 경관 과 함께
<laughs> โอเค ซึ่งวันนี้นะคะเจนก็มีอัดคลิปไว้เยอะมากนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดแล้วนะคะไม่รู้ว่า
레고랜드 코리아 리조트의 view 를 한 눈에 관 람하고 계 십니 다. 관 람 시에 는 안전을 위해 자리에서 일어나지 마시고 앉아서 관 람 부탁 드립니 다.
เมมจะเต็มหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ก็คือ เจนมีคลิปที่แบบดองไว้เยอะมากๆนะคะก็พยายามที่จะแบบตัดคลิปให้เร็วแล้วก็พยายามลงแล้วก็ลบทิ้งนะคะทุกคนเพราะว่า
레고 랜드 코리아 리조트 는 약 84,700평 규 모이 며 전 세 계에 서 열 번째로 성공인 곳으 로
เจนอะเครื่องเจนมันจะน็อกแล้วตอนนี้เนาะ
아시아 에 서 가장 큰 한국 최 초의 글 로벌 테 마파크 이자 전 세계에서 두 번째로 큰 2세까지의 어린이와 가족들이 함께 즐길 수 있는 40여 가지의 실내외 시설을 갖춘 테마파크로 브릭스트릿, 브릭토피아, 레고캐슬, 레고 닌자고 월드, 해적의 바다, 레고시티, 미니랜드 7개 클러스터의 테마로 구성되어 있으며 특히 파크 중 대한민국의 가장 유명한 명소들을 레고로 재현한 곳으로 700만 개가 넘
โอเคค่ะทุกคน ค่ะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเมืองจำลองนะคะเป็นเมืองจิ๋วเนาะที่เขาย่อส่วนลงมาให้เราดูนะคะว่าอันนี้จะเป็นที่โซลนะคะที่ เจก็ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นที่ข้างน้ำหรือเปล่า หรือว่าที่โซลประมาณนี้แหละแล้วก็จะมีที่ ชุนชอนนะคะอันนี้จะเป็นที่ชุนชอนนะเนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะแพนให้ดูเลยนะคะโอเค อันนี้ก็เป็นเหมือนอะไรอ่ะ <laughs> เจนก็ไม่แน่ใจอ่ะทุกคนแล้วเพื่อนเพื่อนก็อธิบายแต่เจนก็ลืมนะคะทุกคน ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพระราชวังคยองบกกุงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็เหมือนย่อส่วนสถานที่สำคัญๆนะคะให้เราได้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ดูได้ที่นี่เลยนะคะทุกคนก็จะมีแบบชุนชอนด้วยนะมีแบบว่าตรงตลาดอะไรนะ มยองดงนะคะถนนมยองดง Street อะไรนะคะก็มีนะคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถไฟจิ๋วแล้วนะคะเป็นรถไฟอันนี้เราเหมาเที่ยวเลยนะคะก็คือเราเหมากัน3คนนะคะ <laughs> ไม่มีคนนะคะตอนนี้ก็คือฝนตกหนักมากวันนี้โอเคเดี๋ยวไปชม
첫 번째로 도착한 이곳은 해적의 바다입니다.
คลิปกันเลยนะคะทุกคนแต่เจนจะไม่พากย์เสียงแล้วเนาะ
거대한 해적선에 올라타 거친 파도를 헤치며 보물을 찾아 멋진 모험을 떠나볼까요? 저기 보세요. 해적의 바다에서 벌어지는 거친 물총 싸움이 벌어지고 있습니다. 해적선을 타고 펼쳐지는 보물 쟁탈전, 여러분도 참여해보세요. 해적들의 항해는 순조롭지만은 않습니다. 거센 폭풍우가 여러분을 덮칠 수도 있답니다. 앵커스 어웨이의 선장이 그 험한
도착한 이곳은 레고 닌자고 월드입니다. 마스터 우의 제자들 카이, 미아, 제이, 콜과 함께 원수의 힘을 익혀 스핀 질주를 마스터해볼까요?
있답니다. 왕골 호시탐탐 노리는 레드 드래곤을 무찌르기 위해 멋진 드래곤 코스터를 타고 비행을 해봐요. 어쩌면 레고 캐슬에 살고 있는 레드 드래곤을 마주칠지도 모른답니다. 이렇게 아름다운 섬, 용감한 기사들과 함께 드래곤이.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลากลับกันแล้วนะคะ คือเรามากันตั้งแต่บ่าย 2:30นะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา5:30นะคะทุกคนก็เกือบ6โมงอะประมาณเกือบ6โมงนะคะก็คือเพื่อนเลิกงานพอดีเนาะเราก็เลยมากินเป็ดย่างกันค่ะก็คือเป็นซัมยอบซานะคะ ปกติก็เคยกินแต่เป็นเนื้อวัวเนื้อหมูอะไรอย่างงี้เนาะวันนี้ก็คือมาในเมนูเป็ดนะคะทุกคนเป็นเนื้อเป็ด ก็รสชาติก็คือแปลกแปลกดีนะคะก็อร่อยนะคะทุกคนอร่อยดีตบท้ายด้วย เป็นซุปเป็ดนะคะทุกคนก็ซุปเป็ดก็ไม่รสชาติไม่เลวนะคะทุกคนอร่อยมากนะคะ ก็คือแต่ว่าเจนอะอิ่มอยู่เลยเนาะทุกคนเจนกินได้นิดเดียวเองอะเสียดายมากเลยแล้วก็วันนี้พอดีเพื่อนก็มีปัญหากับแฟนด้วยนะคะก็เลยแบบ เราก็รีบกินรีบกลับกันเนาะ ตอนนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ